ก่อนหน้าโควิดมาเนี่ยบุคลากรสาธารณสุขเราเองก็ทำงานเหนื่อยและก็หนักอยู่บนความเครียดเพราะว่ามีชีวิตของเพื่อนมนุษย์เราเป็น เป้าหมายแล้วก็แรงกดดันต่างๆก็มีมาอยู่แล้ว ปกติพวกเราเองเนี่ย ก็ใช้ช่วงเวลาของการรับประทานข้าวกลางวัน ในการพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อจะลดความเครียดความวิตกกังวลของพวกเราไปได้ แต่พอที่มีโควิดเข้ามา ภาระงานก็หนักเพิ่มขึ้นเป็น 2-3 เท่า แถมยังเราก็เองก็ต้องถูกมาตรการเคร่งครัด เรื่องการต้องรับประทานอาหารเพียงลำพัง การพบปะสังสรรค์ผ่อนคลายความเครียดในเพื่อนร่วมงาน ก็ถูกยกเลิกไปเสียหมด แค่ทานข้าวกลางวันพวกเราเองก็ต้อง มีมาตรการให้รับประทานข้าวโดยหันหน้าคุยกับกำแพงความทุกข์ ที่เคยได้แลกเปลี่ยนกัน ทุกสุข ความกังวลใจจากการทำงานจากเรื่องที่บ้านเราเคยได้แลกเปลี่ยนได้ถ่ายทอดอย่างน้อยก็ได้ support อย่างน้อยก็ได้ซึมซับความทุกข์ของเพื่อนร่วมงานด้วยกันหายไปหมด โควิดนอกจากทำให้เราหนักแล้วทั้งกายแล้วโควิดทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นแล้วโควิดเองเนี่ยยังทำให้ พลังใจสุขภาพจิตของเราเนี่ย หายไปอีกบั่นทอนลงไปอีก วันนี้พวกเราได้มาคุยกัน คนเราจะขับเคลื่อนชีวิต ขับเคลื่อนพลังการทำงานต่อไปได้ใจต้องมีพลังก่อน วันนี้พวกเรามารวมกันวิทยากรหลายท่านนะครับมาหารือกันมาพูดคุยกันว่าเราจะเสริมสร้างพลังใจยังไงในข้อจำกัดที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้เกิดพลังขึ้นมาในทีมงานของสาธารณสุขเราเพื่อจะให้พวกเราเนี่ย ก้าวต่อไป มีพลังสู้ต่อไปเพื่อประชาชนที่รอพวกเราอยู่ด้วยเหตุผลข้อจำกัดต่างๆของโควิดครับทำให้เรา ต้องมีระยะเวลาห่างออกจากกันแต่เรามีสิ่งหนึ่งคือยุคสมัยนี้มีเครื่องมือออนไลน์ครับวันนี้ที่ประชุมได้นำเสนอเทคนิคการใช้เครื่องมือออนไลน์ในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหานี้ลองติดตามชมกันให้ดีนะครับว่าเครื่องมือออนไลน์กับการที่ทำ focus group กลุ่มรีวิวจะช่วยเราอย่างไรน่าติดตามมากครับเชิญชมได้